อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ จนกว่าที่เจ็บที่เจอมานานมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่กับเธอไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับวันนี้วันพุธที่ 11 มีนาคม 2558 อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับช่วงแรกของวันนี้นะครับจะพากันไปที่จังหวัดจันทบุรีครับเพื่อติดตามปัญหาช้างป่าเข้ามาหากินในพื้นที่ของชาวบ้านล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็หาทางนะครับต้อนกลับเข้าป่าเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเกิดความเดือดร้อนครับ นี่แหละครับช้างป่าพลายแก้วครับที่หลงฝูงออกมานะครับจากเขาอ่างรือในครับเดินหากินตามสวนผลไม้ที่อยู่อาศัยใกล้ชุมชนเมืองจันทบุรีซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวตลาดจันทบุรีเพียงแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นนอกจากนี้นะครับชาวบ้านเขาเล่าว่านะครับช้างป่าพลายแก้วครับได้เดินเข้าไปในเขตโรงเรียนวัดน้ำรักที่นักเรียนเนี่ยกำลังสอบปลายภาคกันอยู่ก็ทำให้ครูต้องประกาศให้นักเรียนหยุดสอบชั่วคราวเจ้าหน้าที่เขตอุทยานแห่งชาติคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติฝ่ายปกครองตำรวจต้องร่วมกันออกแจ้งเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตดังกล่าวให้ระวังอันตรายด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังคงเดินวนเวียนหากินในเขตอำเภอเมืองและก็อำเภอมะขามต่อเนื่องเป็นวันที่ 4พร้อมกับผลักดันช้างป่าพายแก้วครับให้กลับเข้าป่าตามธรรมชาติแต่การดำเนินงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าเขตที่ช้างป่าเดินผ่านนะครับเป็นเขตชุมชนส่วนแผนการยิงยาสลบเพื่อจับกลับคืนสู่ป่าต้องรอความชัดเจนจากทางจังหวัดและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก่อนเพราะที่ผ่านมาเมื่อทำแล้วนะครับไม่นานช้างตัวนี้ก็กลับออกมาหากินในเขตที่อยู่อาศัยของชาวบ้านอีกดังนั้นครับจึงต้องวางแผนชัดเจนว่าเมื่อจับกลับไปแล้วต้องมีพื้นที่อยู่อาศัยที่จะไม่ทำให้ช้างออกมารบกวนชาวบ้านอีกต่อไปครับ จากจังหวัดจันทบุรีครับเราไปกันที่จังหวัดชุมพรครับที่มีคำขวัญว่าประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายรีดีกล้วยเล็บมือนางขึ้นชื่อรังนกครับซึ่งเป็นคำขวัญประจำจังหวัดที่บอกว่าจังหวัดนี้มีดีอะไรหนึ่งในนั้นนะครับนั่นก็คือรังนกที่ถูกชูขึ้นมาเป็นไฮไลท์ในการจัดงานเปิดโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 25 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 มีนาคมแต่ว่าก่อนจะจัดงานครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขออาสาพาสื่อมวลชนไปชมเกาะที่มีรังนกเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนครับ จะไปเกาะนะครับก็ต้องนั่งเรือกันอย่างนี้แหละครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรคุณวงศิริพรหมชนะคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าที่เห็นนี่แหละครับท่านก็นำคณะสื่อมวลชนขึ้นเรือพาไปที่เกาะลังกาจิวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรซึ่งนอกจากจะมีทะเลที่สวยงามน้ำใสแล้วก็ยังมีทรัพยากรที่มีค่าครับอย่างรังนกนางแอ่นหรือว่านกอีแอ่นที่เป็นของดีขึ้นชื่อสร้างรายได้ให้กับจังหวัดปีนึงเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับแต่ว่าในช่วงระยะ 4-5 ปีมานี้จะประสบกับปัญหาผู้ที่รับสัมปทานจัดเก็บรังนกต้องเผชิญนะครับนั่นก็คือกรณีที่จีนซึ่งเป็นตลาดหลักสั่งห้ามนำเข้ารังนกจนทำให้ราคาเนี่ยตกลงมามากและก็ยังไม่สามารถระบายรังนกภายในสต็อกส่งออกขายได้ดังนั้นครับการจัดงานเปิดโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 25 ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มีนาคมนี้ครับทางจังหวัดจึงต้องการชูรังนกให้เป็นไฮไลท์เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์รังนกของจังหวัดนอกจากจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเขาก็บอกอีกนะครับว่าในงานนี้จะมีการนำรังนกทุกเกรดเลยล่ะครับมาวางจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจได้เลือกซื้อในราคาประหยัดเพื่อเป็นการช่วยระบายรังนกในสต็อกของผู้รับสัมปทานอีกทางหนึ่งด้วยล่ะครับ จากเรื่องของรังนกครับไปที่ผลไม้กันบ้างครับอย่างเช่นมะปรางหวานและมะยงชิดครับซึ่งตอนนี้กำลังออกผลผลิตสู่ตลาดแล้วก็เป็นของขึ้นชื่อมากที่สุดนะครับที่นั่นจะต้องเป็นของจังหวัดนครนายกครับโดยใครที่อยากจะลิ้มลองชิมรสชาติตอนนี้ครับนับว่าเป็นโอกาสอันดีเพราะว่าทางจังหวัดเองเขาก็กำลังจะมีการจัดงานเทศกาลงานมะยงชิดมะปรางหวานประจำปี 2558 กันตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยล่ะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือมะปรางยักษ์ครับยืนยันเลยนะครับว่าเป็นผลจริงๆเลยละครับที่สอยออกมาจากต้นให้ได้เห็นกันชัดๆในวันแถลงข่าวการจัดงานมะปรางหวานมะยงชิด องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกประจำปี 2558 ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 20 ถึง 29 มีนาคมนี้ครับใครอยากจะรู้ว่ามะปรางยักษ์จะอร่อยแค่ไหนก็ต้องไปหาซื้อกันได้ที่งานนี้นะครับคุณทวีนริสิริกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกซึ่งนำทีมแถลงข่าวการจัดงานเขาก็ย้ำครับว่ามะปรางและมะยงชิดที่นครนายกมีคุณภาพดีและรสชาติอร่อยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไป ลองลิ้มชิมรสชาติกันนะครับรับรองเลยละครับว่าจะติดอกติดใจโดยในงานเนี่ยนอกจากจะมีการจำหน่ายมะปรางและมะยงชิดแล้วก็ยังจะมีการจัดประกวดมะยงชิดมะปรางหวานมะปรางยักษ์และกิ่งพันธุ์คุณภาพจากชาวสวนโดยตรงอีกด้วยขณะเดียวกันครับในพื้นที่อื่นๆของจังหวัดนครนายกก็จะทยอยครับจัดเทศกาลมะปรางมะยงชิดด้วยเช่นกันโดยวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคมจัดที่เขื่อนขุนด่านปราการชน วันที่ 26 ถึง 30 มีนาคมครับจัดงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกวันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมจัดงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาและในวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคมครับก็จะเป็นการจัดงานใหญ่งานประจำจังหวัดโดยจัดที่หน้าศาลากลางจังหวัดท่านใดสนใจนะครับก็เดินทางไปชมไปชิมและไปช็อปมะปรางมะยงชิดกันได้นอกจากจะเป็นการสนับสนุนอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยแล้วนะครับก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยละครับ จากเรื่องของการท่องเที่ยวครับปิดท้ายในช่วงนี้ครับพาไปพบกับเยาวชนคนเก่งที่จังหวัดสงขลาซึ่งได้รับรางวัลประกวดเรียงความค่านิยม 12 ประการที่กรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปครับร่วมถ่ายทอดความรู้สึกความรู้ความเข้าใจของค่านิยม 12 ประการผ่านการเขียนเรียงความไปติดตามพร้อมกันได้จากรายงานครับ
เด็กหญิงระพีพันธ์ พันธุรัตน์หรือน้องก๊อฟนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาเป็นผู้ชนะการแข่งขันประกวดเรียงความในระดับมัธยมศึกษาหัวข้อที่ 4 เรื่องใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อมน้องก๊อฟเล่าว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้รับการคัดเลือกเพราะมีผู้เข้าร่วมประกวดกว่า 3,000 คนทั่วประเทศสำหรับตนนั้นได้ส่งประกวดเรียงความจำนวน 2 หัวข้อ คือหัวข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ และข้อที่ 4 เรื่องใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะเห็นว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับหัวข้อที่ได้รับรางวัล น้องก๊อฟได้ใช้แรงบันดาลใจจากชีวิตจริง เพราะกำลังศึกษาอยู่ ดังนั้นจึงมีความคิดว่าการศึกษาเล่าเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของแต่ละคนได้
ที่ดิฉันส่งไปครั้งนี้นะคะ ผลงานที่ได้รับรางวัลก็คือ ผลงานที่ส่งไปข้อที่ 4 นะคะ ก็คือเกี่ยวกับความใฝ่เรียนเพศวิชานะคะ โดยในเนื้อหาที่ดิฉันเขียนลงไปนะคะ จะเขียน โดยยกตัวอย่างจากชีวิตของดิฉันเองนะคะ เพราะว่าดิฉันยังเป็นนักเรียนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ ดิฉันก็ต้องเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็การเรียนหนังสือเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคนทุกคนเลยนะคะ การศึกษาช่วยยกระดับคนทั้งด้านความรู้ด้านสติปัญญา แล้วก็ด้านจริยธรรมนะคะ การศึกษามีประโยชน์มากมายอยากจะฝากถึงนักเรียนทุกๆคนนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าอนาคตของเราก็อยู่ที่การกระทำของเราในปัจจุบันนี้นะคะ การเรียนจะช่วย
สำหรับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ น้องก๊อฟมองว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะประชาชนทุกเพศทุกวัยสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำงาน เรื่องเรียน การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น เชื่อว่าหากคนไทยทุกคนนำค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ มาจัดการกับชีวิตตนเอง และจัดการกับสังคม ในประเทศไทยคงเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขที่แท้จริง
สำหรับค่านิยม 12 ประการนะคะ เป็นค่านิยมที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางที่ดีในการดำเนินชีวิตของคนไทยนะคะ เพราะว่าค่านิยม 12 ประการเนี่ยเป็นการบัญญัติในแนวทางที่จะเป็นการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆด้านเลย เราสามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็ก ถ้าเกิดว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ย แล้วเรานำค่านิยมทั้ง 12 ประการมาใช้ แล้วก็นำมาปฏิบัติเนี่ยจะทำให้เราสามารถจัดการกับสังคมได้จัดการกับชีวิตตัวเองได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขค่ะ
การประกวดเขียนเรียงความค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ที่ได้ถูกสรรสร้างจากการถ่ายทอดความรู้สึกและชีวิตประจำวันของเยาวชนและประชาชนจนได้รับการคัดเลือก ไม่เพียงแค่ต้องการยกย่องบุคคลเหล่านี้ แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้น คือต้องการให้ประชาชนคนไทยทุกคนนำค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการไปสู่การปฏิบัติ
ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามความคืบหน้าปัญหาหมอกควันในภาคเหนือของบ้านเรากันครับ
จังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 4-13 มีนาคม 2558 ณ วัดพระบรมธาตุนครชุม และบริเวณสนามหน้าเมือง หน้าที่ว่าการอำเภอเมือง กำแพงเพชร
4-13 มีนาคม 2558 งานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร
อย่าลืมและอย่าพลาด แล้วพบกันให้ได้นะคะ
คสช.ร่วมกับ 1111 ศูนย์บริการประชาชน สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ แจ้งเบาะแส และรับข้อเสนอแนะจากประชาชนได้ 4 ช่องทาง คือ ทางโทรศัพท์สายด่วน 1111 กด 2 โทรฟรี 24 ชั่วโมง ทางไปรษณีย์ที่ตู้ปน 1111 ปน.ทำเนียบรัฐบาล กรุงเทพ 10302 ส่งฟรีไม่ต้องติดสแตมป์ ทางเว็บไซต์ www.1111.go.th และที่จุดบริการประชาชน 1111 ประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้องชาวเหนือของเราครับก็กำลังเผชิญกับมลภาวะทางอากาศหลังจากที่มีหมอกควันจากไฟครับเข้าปกคลุมหนาแน่นในหลายพื้นที่ซึ่งหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดต่างๆก็ที่ประสบปัญหานะครับก็ได้มีการระดมเร่งฉีดน้ำลดหมอกควันและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยจนกว่าปัญหานี้จะคลี่คลายไปครับ โดยที่จังหวัดพะเยาครับสภาพอากาศก็เป็นอย่างที่เห็นเลยล่ะครับมีหมอกควันปกคลุมหนามากทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กสูงเกินค่ามาตรฐานมาหลายวันแล้วนะครับส่งผลให้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาในหลายพื้นที่ต้องประสบกับปัญหาด้านสุขภาพและในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขรวม7แห่งในจังหวัดพะเยาแล้วกว่า 4,925 คนส่วนใหญ่ก็เป็นโรคระบบทางเดินหายใจทุกชนิดถึง 2,250 คนนอกนั้นนะครับก็จะมีโรคผิวหนังอักเสบกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดและโรคตาอักเสบซึ่งแพทย์และพยาบาลได้เร่งรณรงค์แจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับผู้ป่วยและญาติเพื่อสวมใส่ป้องกันตนเองแล้วครับเช่นเดียวกับที่จังหวัดน่านมีปัญหาหมอกควันสะสมจำนวนมากเนื่องจากมีการเผาป่าในหลายจุดแต่ล่าสุดเริ่มลดลงแล้วนะครับหลังจากประชาชนให้ความร่วมมืองดการเผาทุกชนิดซึ่งทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านคุณสุรพลเทียรสูตรครับก็ได้ฝากขอบคุณพี่น้องชาวน่านครับที่ทำให้วันนี้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กลดลงมาอยู่ที่ 92 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งจากเมื่อวานนี้ที่อยู่ที่ระดับ 149 ไมโครกรัมซึ่งถือว่าเกินค่ามาตรฐานส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับทางจังหวัดร่วมกับเทศบาลนครเชียงรายระดมเจ้าหน้าที่และทหารร่วมกว่า 200 คนนำรถน้ำออกฉีดพ่นละอองน้ำทั่วเขตเทศบาลนครเชียงรายเพื่อสลายหมอกควันพร้อมกับฉีดล้างทำความสะอาดถนนและรดน้ำต้นไม้เพื่อสร้างความชุ่มชื้นในอากาศโดยขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายยังคงอยู่ระหว่างการควบคุมตามประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนงดการเผาทุกชนิดเป็นเวลา 60 วันตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 21 เมษายนหากว่ามีการเผาจนทำให้เกิดไฟป่าจะถูกดำเนินคดีครับทั้งทางแพ่งและอาญามีโทษปรับสูงสุด 150,000 บาทและจำคุก 15 ปีครับ จากเรื่องของหมอกควันนะครับไปดูแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีป้องกันกำจัดแมลงวันผลไม้ลดปัญหาแมลงวันผลไม้ครับทำลายผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะมะม่วงอกร่องครับเพื่อให้ผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดเนี่ยมีคุณภาพดีและก็สร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนมะม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นของคุณพี่สุนีงามสวัยเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหมู่บ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับซึ่งเป็นแหล่งปลูกมะม่วงอกร่องที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีแต่ละปีเนี่ยมีรายได้จากการขายมะม่วงไม่น้อยเลยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาจะต้องประสบกับปัญหาแมลงวันผลไม้หรือว่าแมลงวันทองทำลายผลมะม่วงเสียหายทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายแล้วก็เกษตรกรขาดความมั่นใจที่จะนำออกจำหน่ายด้วยพี่สุนีเขาเล่าครับว่าหลังจากที่เกิดปัญหาก็ได้ปรึกษากับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีเพื่อหาทางแก้ไขเจ้าหน้าที่จึงจัดทำโครงการเขตควบคุมแมลงวันผลไม้ตามมาตรฐานการส่งออกในพื้นที่ด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์กับดักแมลงวันทองการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเก็บผลไม้ที่ร่วงหล่นออกจากสวนเพื่อตัดวงจรการแพร่ขยายพันธุ์ของแมลงวันทองส่งผลให้การแพร่ระบาดของแมลงวันทองลดลงผลผลิตมะม่วงที่ออกสู่ท้องตลาดมีคุณภาพสร้างรายได้มากขึ้นพี่สุนีเขาบอกอีกนะครับว่าการตัดวงจรการแพร่ขยายพันธุ์ของแมลงวันทองให้หมดไปก็ต้องขอความร่วมมือกับทุกส่วนในพื้นที่ด้วยเพื่อให้มีมะม่วงคุณภาพส่งถึงมือผู้บริโภคครับ
แมงวันทองที่มันมาเจาะผลไม้เราทำให้หลุดร่วงแล้วก็ผลผลิตน้อยแล้วก็ เราก็บางครั้งเราก็มองไม่รู้ว่าเนาะว่ามันเจาะลงไปแล้วมันจะมีตัวอยู่ข้างในเอาไปขายก็เสียชื่อบ้านเรา ก็เลยหาทางเกษตรช่วย เกษตรก็เข้ามาแนะนำ การกำจัดแมลงวันทองให้หมดแต่นี่เราทำสวนเดียวไม่พอก็ต้องรณรงค์กันทางหลายๆส่วน
ช่วงนี้ครับยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกครับกับ 11 เด็ดทั่วไทยครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีนำเกษตรกรชาวสวนเปิดแสดงพืชผักผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่และขึ้นชื่อเป็นที่นิยมของจังหวัดซึ่งได้รับรางวัลไม่มีสารพิษปนเปื้อนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอาทิข้าวโพดฝักอ่อนมะระจีนชมพู่แดงฝรั่งกิมจูมะม่วงน้ำดอกไม้มะพร้าวอ่อนน้ำหอมและสับปะรดปะตะเวียจัดประกวดในงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งปี 58 ซึ่งทุกรางวัลมีนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานมอบเกียรติบัตรและเงินรางวัล จังหวัดสกลนครเปิดตลาดนัดเกษตรกรและตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ที่ถนนศูนย์ราชการบริเวณด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดโดยจัดเป็นประจำทุกวันศุกร์เพื่อให้เกษตรกรนำผลผลิตมาจำหน่ายในราคาถูกโดยไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ก่อให้เกิดรายได้สู่เกษตรกรและผู้บริโภคได้ซื้อของใหม่สดราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรงสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายซึ่งมีนายคุมพลบรรเทาทุกข์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงาน ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีจัดเดินแฟชั่นโชว์ผ้าทออุทัยธานีการแสดงพื้นบ้านนิทรรศการแสดงสินค้าของกลุ่มสตรีพร้อมมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติสตรีตัวอย่างให้แก่ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระดับอำเภอทั้ง 8 อำเภอ พร้อมจัดเวทีเสวนาหัวข้อพลังสตรีกับสังคมในปัจจุบันในงานวันสตรีสากลโดยมีนายสมชายเลิศพงษ์ภากรผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยพันเอกพิเศษพิสารนาคผจญผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ 31 ร่วมเปิดงาน นายยุทธนาวิริยกิติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนการแสดงแสงสีเสียงศรีพฤทธเทสวนตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษพร้อมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 13-15 มีนาคม 2558 ณ สวนสมเด็จศรีนครินทร์ศรีสะเกษโดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายอาทิจำหน่ายสินค้าโอท็อปการแสดงประเพณีศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของสี่ชนเผ่าไทยศรีสะเกษเขมรกุยลาวและเยอท่ามกลางต้นลำดวนกว่า 50,000 ต้นที่ออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมทั่วทั้งบริเวณงาน ส่วนที่จังหวัดตราดเตรียมเดินหน้าโครงการเมืองท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพร้อมจัดระดับคะแนนผู้ประกอบการท่องเที่ยวตามแผนงานของนายณรงค์ธีระจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อผลักดันให้จังหวัดตราดเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีคุณภาพโดยเปิดรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเข้าสู่มาตรฐานในกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ประกอบการการท่องเที่ยวทั้งหมู่เกาะชายฝั่งที่พักโรงแรมร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวโดยจัดพิมพ์เป็นหนังสือและซีดีแนะนำท่องเที่ยว
มาถึงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับจะพาลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาซึ่งที่นั่นครับเขาให้ความสำคัญต่อผลิตภัณฑ์ฮาลาลโดยได้มีการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ฮาลาลด้วยการจัดสัมมนาไทยกับการเป็นศูนย์กลางธุรกิจฮาลาลสงขลาเมืองท่าของฮาลาลภาคใต้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปติดตามพร้อมกันกับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
จังหวัดสงขลาได้ให้ความสำคัญต่อผลิตภัณฑ์ฮาลาลตลอดจนได้ส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ฮาลาลและในปี 2558 ซึ่งจะเข้าสู่ AEC ยิ่งต้องมีความจำเป็นอย่างมากที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้จึงเป็นที่มาของการสัมมนาไทยกับการเป็นศูนย์กลางธุรกิจฮาลาลสงขลาเมืองท่าของฮาลาลภาคใต้ รองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดาลันรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า ธุรกิจฮาลาลมีตลาดที่กว้างใหญ่และมูลค่ามหาศาลทั้งในระดับประเทศระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยกำลังพยายามฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจและกำลังแสวงหาช่องทางการค้าการส่งออกที่เหมาะสมกับทรัพยากรและความรู้ความสามารถของคนในประเทศ
ปัจจุบันในเรื่องของมูลค่าฮาลาลในตลาดโลกนั้นเนี่ย ถ้าเราดูเฉพาะอาหารอย่างเดียวนั้นเนี่ยขึ้นไปจนกระทั่งถึง1ล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะฮะ ถ้าเราดูเรื่องของมูลค่าในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลิตภัณฑ์และบริการนั้น 3.3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐแต่ถ้าดูศักยภาพรวมทั้งที่ซ่อนอยู่ด้วยนั้นคือ6ล้านล้านเหรียญสหรัฐอันนี้เป็นตัวเลขที่ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับนะครับว่าเป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปในทิศทางนี้ ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศส่งออกสำคัญนะครับทั้งในเรื่องของอาหารในเรื่องของบริการนะเราไม่จับเรื่องนี้เลยไม่ได้นะ
ดังนั้นประเทศไทยจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่ประเทศมุสลิม เพราะพื้นที่จังหวัดสงขลาประชากร1 ใน 3เป็นมุสลิม และยิ่งใน 4 จังหวัดประชากรเกิน60%เป็นมุสลิมเช่นกัน ดังนั้นการพัฒนาเรื่องคุณภาพจึงเป็นเรื่องหลัก นั่นหมายถึงเครื่องหมายฮาลาล ปัจจุบันมีหลายประเทศนำวิทยาศาสตร์เข้ามาจับ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ทำเรื่องนี้ และมีหลายมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วม ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยได้ดำเนินการฮาลาลประเทศไทยที่ 1 ในโลก แต่สิ่งที่ได้มาต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
มีเรื่องของการนำมาวิทยาศาสตร์เข้ามาจับนะฮะแล้วเราก็อยู่ในสถานะที่โชคดีนะครับประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่นำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปพัฒนาร่วมกับเรื่องของฮาลาลนะฮะวันนี้เรามีหลายมหาวิทยาลัยที่เข้ามาร่วมจำเป็นที่จะต้องพัฒนาประเทศไทยโดยคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยเราใช้นโยบายเรื่องของฮาลาลประเทศไทยที่หนึ่งในโลก แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้นั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศ
ดังนั้นความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งวัตถุดิบการเกษตรที่ดีมากของโลก คือโอกาสที่จะเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดของตลาดอาหารฮาลาล ขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยังมีความสามารถในการผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆอีกมากมาย ที่หากรู้ช่องทางที่ถูกต้อง ก็สามารถสร้างตลาดได้ในกลุ่มชาติมุสลิม โดยเฉพาะในช่วงจังหวะที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปลายปีนี้ ธวัชชัย วรรณโรจน์ถ่ายภาพ มาสุภานาคสิงห์ทีมข่าว NBT สงขลารายงาน
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้ที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับเข้ามาร่วมพูดคุยนะครับหรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังกันได้ที่นี่ครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศการแข่งเรือประเพณีตำบลตะเสะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังครับประจำปี 2558 ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวิถีชีวิตของชาวประมงชายฝั่ง และก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมครับของประชาชนและการท่องเที่ยว ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่นะครับเขาประกอบอาชีพทำประมง เมื่อถึงช่วงฤดูปิดอ่าว ก็จะมีการจัดแข่งขันเรือท้องถิ่นประเพณีแบบนี้แหละครับ ส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ว่าไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ฉันขอสักทีครั้งความหวัง ฉันใช้ คำตอบยังกลางขึ้นลงชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป รอยใจ